เรียบร้อยวิทย์
ซูม
Sorry ass DJ.
มาดูกัน อะไรนะ จริงเหรอ มาน้องวิทย์ น้ำลึกตรงนี้ก็เลย มันเป็นเทือกน้องวิทย์
นั่นน่ะวอด อ๋อ ไม่ใช่
แถวนี้พี่ ลึกอันน้องวิทย์ อะไรอะ
จมเลย
จมเลยเหรอ
เหยียบไปข้างแรก ไม่เป็นไรก็
อุ้ย อุ้ย ก้าวตก อุ้ย บังวิทย์ดำปื๊ด
อุ้ย ซาบะลา อุ้ย
อุ้ย ได้ปลาด้วย ได้ซาบะลาฮิวด้วย
อุ้ย ได้ปลาด้วย ซาบะลาฮิว
โอ้ย ดำปื๊ดทุกคน
ตัวผู้นะ
นี่ทุกคน ซาบะลาฮิวเลย
ตัวผู้ใช่ไหมมึงเห็นนะ
โอ้โห สวยมากบังวิทย์ นี่ทุกคน โอ้โห ตัวนี้
ไหนถุงอะ
ของแท้วิทย์ วิทย์ใส่น้ำให้ทีวิทย์
ไหนเอาถุงมาเลย
เดี๋ยวได้ปลาโคน
ใส่น้ำไหนอะ
โอ้โห ทุกคน ของแท้นี่ ใช้ได้เลยตัวนี้ เอาใส่ถุงก่อนวิทย์เอา
ไม่มีนะ
น้ำเนี่ยตรงนี้ ทุกคน
ช่วยตัวเองบ้าง
บังวิทย์อย่าช้อนมั่วนะ เดี๋ยวมันสูญหมดเลย ต้องช้อนแบบมีไอ้นู้นนะทุกคน มีนโยบาย ได้ซาบาลาฮิวแล้วทุกคน ตัวแรก ซาบาลาฮิวเลยทุกคน ตัวแรก นี่ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่าซาบาลาฮิวไหมเนาะ ไปไหนแล้ว นี่คน วิทย์ วิทย์
มันซาบาลาฮิว
วิทย์เป็นไง ดำปื๊ด วิทย์ ดำปื๊ดทุกคน คนมาดู โอ้โห สีขวางวิทย์ ถือไว้ ถือไว้ เอาซาบาลาฮิวไปเลย ซาบาลาฮิว ซาบาลาฮิว
นี่ไงครับผม
ทุกคน ซาบาลาฮิวไปเลย
เดี๋ยวทำบุญไหม ไปบุญไหม
สิมังริม ไปต่อ เดี๋ยวแล้วค่อยมาเลยบอกว่า เนี่ย โอ้ย บังวิทย์ ซาบาลาฮิวเลยเหรอ ซาบาลาฮิวเยอะจังแถวนี้
อย่างงี้ก็ปล่อยเลย
อะไรอะ อ๋อ บังวิทย์ได้แล้วตัวเมีย
อย่างงี้ก็ปล่อยเลย
เออ ให้เขาปล่อยไปเลย แต่นี่เทือกเพเดี๋ยวบังวิทย์เหรอ
เขาไม่ล่ามด้วยจริงไง
จริงเหรอ
บังเหยียดขามันเจ็บ
อะไรอะ
มันเจ็บขา เหยียดปลาเมื่อกี้ปลาช่อน
อะไรอะ
ปลาช่อนขึ้น
เออ ใจมัน ให้มันขึ้นไป เทือกเพพี่เออ ตรงนี้ของแท้ เอ้ย วิทย์เงียบโดนแล้ว เอ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีวอดไหมทุกคน ไม่รู้ ช้อนอะไรก่อน ปุ๊บ อ๋อ ได้ตัวเมียพี่เด้อ ลูกมัน
ลึกไหม
ฮะ
ลึกไหม
อย่ามา อย่ามา ไอ้กางเกงนั้นโดน ฮะ วิทย์มึงจะเจอวอด นี่วิทย์ดูเอาเอง วิทย์มึงจะเจอวอด โอ้โห ทุกคน วอดนี้ มาดูทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู วอดนี้มาดูได้เลย นี่ทุกคน นี่ทุกคน วอดนี้ นี่ทุกคน วอดนี้ดูได้เลย มาดูกันว่าจะได้ตัวไหมนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามีตัวไหม โอ้ สองวอด องค์วิทย์
ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง
นี่ทุกคน ขอได้ละ ไม่ทันได้ทีอะ นี่ทุกคน ตรงนี้วอดหนึ่งด้วย เดี๋ยวมาดูว่าปลาจะอยู่ฝั่งไหนนะทุกคนดูนะ วอดติดกันเลยนะทุกคนดู เดี๋ยวเราจะดูว่าปลาจะอยู่วอดไหนนะ
ก็อยู่ทั้งสองวอดแล้วไง
แต่ว่าเทือกทุกคนเนาะ มึงวิทย์ตามไงติ มึงวิทย์มายืนบนหินนี่ได้ไหม
ไม่ได้
มาเลย
ได้
ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาก็ได้ มันจัดการเอง
What the fuck เอียดก้า
FC เพียบเลยทุกคนตอนนี้
เอียดก้า
มาทุกคน มาดูกันว่ามันจะได้ตัวไหม นี่ทุกคน ตรงนี้มีวอดนะ
บังเอียด FC ไปพา FC มาเพิ่มแล้ว
แต่ว่าดูก่อน
จากสามคนกลายเป็นหกคน
ตรงนี้ไม่อยู่นะ ปลา ปลาน่าจะอยู่ในนี้ทุกคน ปลาน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมีขอตกอันนี้ก่อน นี่ทุกคน ปลาน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่มีเขาจับ ลิงมีนะขึ้นนะ เสือไม่ยัง นั่นไงทุกคน มันเห็นปลาแล้ววิทย์ นี่คนปลา นี่ทุกคนเห็นปลากัดไหม
นะ
นั่นทุกคน ปลากัดอยู่งั้น โอ้โห มันดำดินแล้วทุกคน มันวิทย์ มันดำดินแล้ว
รีบจับเลย
แป๊บนึงก่อน
ดำ ว่ามันจะดิ้น
โอ้ นี่มันเข้าไปนี่แล้วทุกคน นี่ เอ้ย คนได้แล้วตัวใหญ่เลยทุกคนนี่ นี่คน โอ้ หลุด มันวิทย์หลุด โอ้ เข้ามานี่แล้ว ทุกคนเข้ามาแล้ว นี่ทุกคน นี่ทุกคน แป๊บนึงนะ นี่ทุกคน
มี FC มาเพิ่มเร็ว โอ้ FC มาเพิ่ม
นี่คน นี่ทุกคน ไปทุกคน เก็บเลยนะแต้มนี้นะ วิทย์ ใส่ถุงก่อน กดแป๊บนึง
กี่ตัว
เลนมันดูดทุกคน
กี่ตัว
ตัวเดียวนี่นี่ทุกคน
อุ้ยดำปืด
สวยดำปื้อทุกคนจริงปิง ไปต่อทุกคน ไปทุกคนไปกันต่อ บังเอียดพัดวังแล้วนะทุกคน นี่ทุกคน บังเอียดมาแหล่งนี้บอกเลยว่า ของจริงอะทุกคน มึงคิด โดนแล้ว เลนโดด
เลนนะ
เลน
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 เลน เลนดูดดูดเด็ก
ทุกคน
คือลูกเลยดำปืดเลย
ปืดแล้วเหรอ เดี๋ยวมันดูกันว่าได้ไหมทุกคน ได้ทุกคนตัวหลังวิทย์
มาเอามา
ทุกคนเนี่ย
ลงตามเลย
ฮือหลุด ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ตัวนี้ใช้ได้นะ
อุ้ย
นี่คน
บังเอียดดำปืดเลย
ใส่ถุงวิทย์ ไป
โอ้บังเอียดเลย ลงไม่ได้เลย
ไม่ต้องลงมาอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
มันลึกไง
ลึกหนัก ครึ่งขาเลย
โอเค
โอ้โห
ดำปืดมาทุกคน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่มัน
ดำปื
ตัวที่ดีนี่
ด
ตัวดีนี่
ไปต่อ นี่ทุกคน ผมฟิตถ่ายให้ตรงนี้ก็ได้นะฟิตถ่าย
ค่อยมา
เพราะมันก็เห็นอยู่นะ ก็แหล่งนี้เป็นแหล่งลึกนะวิทย์
เอาผมลาออกแล้วเหรอตากล้อง
ไปล่ะ
ผมลาออกจากตากล้องแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรสมัครใหม่
เอา
โอ้โห ได้แล้วไหมไม่รู้นะ
ลึกนะลงไม่ได้
เดี๋ยวดูคนใต้นี้ โอ้โหใต้นี้วิทย์โอ้เนี่ยเจออะไรเราวิทย์
เอาบอดไอ้ดาว
โอ้เจอปลาแล้ววิทย์ เจอปลาด้วยวิทย์น้ำปืดเลย วิทย์
บอดเยอะนะด้วยนี่เนาะ
เอากล้องมาก่อนดีกว่า นี่จะถ่ายให้เขาดูนี่วิทย์
เอากล้องมาเอาถุงกลับมากันนั้น เอากล้องไป
แป๊บนึงทุกคนเอามา
เอาถุงมา
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนใช่
แล้วจะสลับกันทำไมเมื่อกี้
ไม่รู้ เอาถือ มาทุกคนไปดูมองเห็นเจออะไร น้ำปืดทุกคน ทุกคนน้ำปืด
วอดวอดวอด โคนนี่ลึกนะโคนดูดเลย
ทุกคน หนึ่งวิเห็นไหมแป๊บนึง
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
โอ้ตายแล้วตาย
เหนื่อยไหม
มาทุกคนมาดูว่าจะได้ไหมตัวนี้นะ ผมวิทย์ตายนะซูมได้ก็ซูมผมวิทย์นะ
ย้ายมุมแป๊บ
เอาตรงนี้ก่อน โอ้ปลากัดอยู่ข้างล่างแล้วพี่เด้อ
เห็นโบงบังเอียด
เรียบร้อยพี่ปลากัดลงข้างล่างไปแล้ว อยู่ใต้หินนี่ทุกคน เรียบร้อยปลากัดจูนปอน
เรียบร้อยโอด
ไม่อดไม่อด
โอ้ยได้
ไม่ได้พี่ได้แล้วพี่
ปลาช่อนขึ้น
เนี่ยเราไปได้แล้วทุกคน
อย่าปลาช่อนได้เหรอวันนี้ปลาช่อนขึ้นได้เหรอนี่
น้ำเปื้อนทุกคนดู วิทน้ำเปื้อน
ซูม
สวยจริงปิ้ง
สี่ตัว
ไปต่อนี่อยู่
หมายนี้สี่ตัวแล้ว
อื้อหือ
หมายนี้เด็ด
เด็ดนี่คือคนจับเด็ดหรือว่าปลาเด็ด
ปลาเด็ดเลย คนจับมันปกติธรรมดากากๆ บังเอียดตรงนั้นไม่ลึกแล้วเหรอ
ได้ตัวเมียทุกคนหนึ่งตัววิท
ลงไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ติดเชือก
โอ้ย
เดี๋ยว
ปิงเกาะบังเอียดปิงเกาะ
ฮะ
ที่มือปิงเกาะ
นี้ก็มีโหวดผมก็เดี๋ยวแดงขึ้นเลย
เอาเลย
ไหนไหนปิง
ไม่ไม่ไม่เอาเออ
เอาไม่ได้มันลึก
อ๋ออยู่ในซอกหินเนอะ มันฉลาดอะไรกันนั้น โอ้ยถ่ายไม่เห็นคนแล้ว
ของพี่เกียรติโหวด
เอาตา
จริง
แป๊บแป๊บย้ายมุมก่อนย้ายมุมก่อน
มาทางนู้นได้เลยวิทย์มาทางนู้นได้เลยเดินมาทางก่อนไหมพามาดูโหวดนี้สองโหวดเลย
ตรงนี้ลึกไหม
สามโหวดมึงวิทย์
ตรงนี้ลึกไหม
มึงวิทย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินที่ไม้เลยเดินทางไม้
อ่ะ
มาดูสามโหวด
วัดเตอร์บาร์
เฮ้ยดีระวังหักคนละพัดไปเดินมาทางดินก็ได้
เออ
ได้ไหมไปพ้นตรงนั้นก็ได้เลยวิทย์ขึ้นไปก่อนมาอยู่
อ่าขึ้นไม่ได้
ทุกคนเงียบพบสามหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปก่อนช่วยมาพิดด้วย
ของคุณอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวมานะ ทุกคนมาดู ตรงนี้นะ ทุกคน สามหวดตรงนี้ทุกคน ทุกคนดู นี่ทุกคน นี่วิทย์หนึ่ง สอง แล้วก็ สามนะทุกคนสามหมวดนี้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่ตัวนะ บังวิทย์เอามาถ่าย นี่ไงจับ อะไร
น้ำเต็มรองเท้าไว้ดิ
ไม่เป็นไรตากล้องเดี๋ยวก็เคลียร์อ่ะ
โอ้ไปถึงนี่เลยเมื่อกี้
ไม่พลื้อมามึงเหยียดนี่มาแล้ว ตากล้องถือ
เดี๋ยวค่อยเอาไปเทน้ำ
ใช่อย่าปิดกล้องกัน ดูนะมึงวิทย์เนี่ย
มันกี่วอต
สามเอาวันนี้ก่อน มึงวิทย์อยู่งั้นอย่าเดินมาเพราะเดี๋ยวมันตกใจ
อุ้ย 1 วอต
วันนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาวันนู้น นี่ทุกคน ถ่ายเห็นไหมวิทย์ถ่ายชัดๆเห็นนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีโอ้มีปลาวิทย์สวยมาก
เห็นอยู่
วิทย์
มันอยู่ใต้บอร์ดเลย
ใช่เนี่ยวิทย์มีปลา วิทย์ถ้าดูนะ เอ้าปลาสูญ
ไปเร็ว
ไปไหน
ปลามันออกไปเร็วเมื่อกี้
เอาไปไหน เดี๋ยว
หืมเต็มที่เต็มนะเต็มเท้าเลยน้
อะไรเต็มน้ำ
ำเข้าไปในรองเท้าเต็มเลย
เอาปลาไปทางไหนโอ้นี่ปลาอยู่นี่วิทย์ วิทย์เดี๋ยวเกี่ยวพืช โอ้ตัวเกี่ยวลงวิทย์ดู
เอา
วิทย์ถ่าย โอ้ตัวนี้ก็พันวิทย์
อุ้ยขอ
สวยมาก ใหญ่เลย ดูทุกคน โอ
ไหนตัว้ไหนวะ
ยสีขวาทุกคนสวยป้าพัน
ไม่เห็น
มาดูที่สามตัวที่สองตัวที่สอง
ซูมอยู่ลืมกด
ตัวที่สองตัวนี้เก็บตัวนี้ก่อน เดี๋ยวก็เก็บอีกตัวนึงถ่ายเห็นไหมถ่ายเห็นไหม
2 วอตแล้ว เห็นใบไม้ขั้นใบไม้ข้างบนขั้น
เห็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บก่อน
หลับหนัดน้ำเต็มเท้าเลยบางเอียด
อะไร
ตรงนั้นลึกหนัด ครึ่งซ้ายโคนดูด
ไปลึกหนัก
ลงไปตั้งครึ่งขา
อยู่แล้ววิทย์
นั่น
อยู่แล้ว ทุกคนดู นี่ทุกคน จริงเป้งมาดูที่สาม
เป็นร้อยแล้ว
เก็บหมดเก็บหมดวิทย์เนี่ยอีกคนอยู่นี่
ในอีวอนึงอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนมีปลาไหม เห็นไหม
เห็น
ไหนปลา
ไม่มีป้า
หมดนี้ยังไม่เห็นปลานะ
ไม่เห็นเดี๋ยวลองจับดูนะ
เดี๋ยวจับดูก่อน น้ำมันลึก
ลึกไม่ลึกไม่รู้ครึ่งขาเลย
โอ้เนี่ยปลาวิทย์ดำปืด
ใครบอกไม่มี
โอ้วิทย์ดำปืดตัวนี้
ออกมาไปไม้บ้างให้ดูไม่เห็น
นี่ โอ้ย นี่วิทย์เห็นไหม เห็นไหมนี่
เห็น
โอ้โหดำปืดวิทย์ดิ โอ้ย
อุ้ยเขียวปืด
นี่วิทย์ ดำปืดเขียวปืดตัวอ้วนนึง
อุ้ย
โอ้โห สวยไหมชัดไหม
ชัดในกล้องชัดเลยเข
ชัดเลีย
ยว
เก็บหมดตรงนี้ตามหมด
ไปบังกล้องคุบบังกล้องเมื่อกี้
เป็นไง สามหมดเก็บหมดตรงนี้
หมายนี้เด็ด
เจ๋งเป้งไม่รู้ไหม
ไม่บอกน้องเดี๋ยวหมดดาว
ใช่ใช่อย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ไม่บอก อยู่ใส่ใจอยู่ใส่ใจ
เอาตากล้องถ่ายไปนะ
ไม่เหียด
เดี๋ยวเก็บแถวนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันลึกนิดนะ
กุบกับเปลือ
อ่ะ
แถวนี้ลึกไหม
ลึกไง เนี่ยได้ตัวเมีย เก็บตัวเมียด้วยตัวเมียได้เอาตัวเล็ก เก็บนะ อุ้ยปลิงโคบมึงพิษ ทุกคน
ปิงออบ
ไม่เป็นไรมึงเห็นไม่กลัวปิง
เนาะ
เก็บต่อเก็บต่อ
บังเอียดระวังกัน ไม่ลึกบังเอียดแต่นี้ไม่ลึก
ไม่ลึกเหรอ
ไม่ลึกไม่ลึก
โอ้พิษน้ำปืด
น้อยเอามาเอามาเอามา
พิษนี่น้ำปืดเรา เก็บนะ
ไม่ให้ดูนะ
ไม่ดูนะ พิษน้ำปืด ของแท้พิษใครสั่งรอบนี้
ใส่ได้ใส่ได้อยู่ใส่ได้
ใครช้าใครช้าอดนะ สั่งก่อนได้ก่อน
อยู่ใส่ได้ใส่ได้มาเอาเลยใส่ได้
โอ้พิษตรงนี้มีติดตั้ง โอ้
โอ้ยดำปืดตัวเมียตัวเมีย
พิษตัวเมียไม่ ไปนะกัน วังเดียว
ไม้นี่เด็ดเด็ดจัดโอ้โห
รู้เรื่องเลยนะ เด็ดจัดอะไรเนี่ยความแล้ว
มึงเห็นได้ไปนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราไปไหนอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วสิมึงเห็น
เนี่ยไปไม่ได้แล้วติดเนี่ย
เมื่อกี้ก็ขึ้นขาไปแล้วต้องไปเทน้ำออกก่อน
ไปเลย ยึดอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน เก็บตัวนี้ก่อนนะ ตรงนี้
ผมมาอันนี้แกกลับด้านนู้นแล้ว
เนี่ย
บังเอียดแล้วเนี่ย
ไม่คือ เพราะตรงนี้มันช้อนเยอะ คน มาต่อทางนู้นเลยตากล้อง
ใจเย็นบังเอียด
ของเต้ไหมตากล้อง
ของแต่ เวียดเราไปก่อน จะข้ามแล้ว
พอเลยตากล้องมาทางนี้เลย
เอาตัวเราไปก่อนเลย
โอเค รวบรวมผลงานก่อน
บังเอียดเดินมาเดินมา เดินลงมา
เนี่ยบังฟิตก็เหยียบไม้แต่เดี๋ยวนี้ นี่เหยียบไม้ไปนี่ เห็นไหม
เฮ้ย
นี่ทุกคนมาดู เงี้ยใจดูนะว่าผลงาน แหล่งนี้ทุกคน นี่
แหล่งเด็ด
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย เงี้ยย้ายมาก่อน จิงเป้งปังเปียดำเปิดสวย
เทน้ำก่อนเต็มเปลือกเลย
เอาตากล้องถือ
เดี๋ยว
เป็นไงทุกคนกับแหล่งนี้เป็นไงตากล้อง
เยอะนะ
จิงเป้งบอกเลยว่าเด็ดมากทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้แล้วไปก่อนใครสั่งก่อนได้ก่อนนะทุกคน จิงเป้งบายบายจิงกึ
นี่
ไม่เป็นไรช้อนเหลือไปได้เลย ไป เราเปิดคลิปใหม่ย้ายบ่อ